แบตเตอรี่ iPhone Fold อาจเป็นฝันแห่งความเป็นไปได้สำหรับผู้ใช้งานมือถือจอพับ แต่ทำไมข้อมูลนี้อาจทำให้คนหัวใจเย็นลงบ้าง และสิ่งนี้จะเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมมือถืออย่างไร มาพูดถึงข้อมูลลับล่าสุดที่หลุดออกมาจาก Apple กันเถอะ ข้อมูลลับเกี่ยวกับ iPhone Fold รุ่นแรกของ Apple กำลังเร่งตัวออกมาเป็นอย่างมาก หลังจากที่มีข่าวว่าหน้าจอของรุ่นนี้ได้ผลิตออกมาแล้วประเด็นสำคัญที่ทุกคนให้ความสนใจอย่างมากคือแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นจุดที่ Apple เน้นย้ำในช่วงหลังๆนี้อย่างชัดเจนข้อมูลล่าสุด เผยว่า iPhone Fold อาจมาพร้อมแบตเตอรี่ความจุสูงสุดเท่าที่เคยมีมาของ iPhone ซึ่งอาจแต่สูงถึง 5,800 mAh มากกว่ารุ่นอื่นๆในตลาดอย่างชัดเจน และยังใหญ่กว่าคู่แข่งด้านมือถือจอพับด้วย แต่ที่น่าสนใจคือข้อมูลนี้อาจไม่ใช่เรื่องดีสำหรับทุกคน เพราะบางคนกังวลว่าการใช้แบตเตอรี่ขนาดใหญ่อาจส่งผลต่อขนาดและน้ำหนักของอุปกรณ์ และนี่คงเป็นจุดที่ Apple ต้องหาวิธีแก้ไขอย่างละเอียด ตามข้อมูลจากแหล่งข่าวชื่อดัง U1122 บนบล็อก Naver ของเกาหลีใต้ Apple กำลังทดสอบแบตเตอรี่ในช่วง 5 4005 800 mAh ซึ่งเป็นขนาดใหญ่กว่ารุ่น iPhone ปัจจุบันทั้งหมด โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับ iPhone 17 Pro Max ที่มีแบตเตอรี่ 5,088 mAh เท่านั้น แม้จะมีข่าวว่า iPhone 18 Pro Max อาจมีแบตใหญ่กว่า แต่ก็คงไม่เทียบเท่ารุ่นจอพับนี้ แล้วทำไม Apple ต้องใช้แบตเตอรี่ใหญ่ถึงขนาดนี้ เพราะพวกเขาต้องการให้ iPhone Fold สามารถใช้งานได้ยาวนานขึ้นเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดจอพับที่วางจำหน่ายแล้วเช่น Google Pixel 10 Pro Fold 5,015 mAh และ Samsung Galaxy Z Fold 7 4,400 mAh ดังนั้นหาก iPhone Fold เปิดตัวด้วยแบตเตอรี่ 5,800 mAh จริงก็จะเป็นจุดแข็งที่โดดเด่นมาก แต่คุณคิดว่า Apple จะทำได้ไหม หรือพวกเขาจะต้องเสียสละสเปคอื่นๆ เพื่อให้แบตเตอรี่ใหญ่ขนาดนี้ มาเปิดประเด็นนี้กันในส่วนคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ นอกจากแบตเตอรี่แล้วยังมีข้อมูลสเปคอื่นๆ ของ iPhone Fold ที่น่าสนใจดังนี้ จอหลักด้านใน 7.8 นิ้วเมื่อกางออก จอฝาปิดด้านนอก 5.5 นิ้ว ระบบยืนยันตัวตน คาดว่าจะใช้ Touch ID แทน Face ID กล้อง 4 ตัว กล้องหน้า 1 ตัว กล้องด้านใน 1 ตัว กล้องหลัง 2 ตัว การเชื่อมต่อ ใช้โมเด็ม C2 รุ่นที่ 2 รองรับเฉพาะ SIM สุดท้ายข้อมูลการเปิดตัว iPhone Fold คาดว่าจะอยู่ในช่วงปลายปี 2026 ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับการเปิดตัว iPhone 18 Pro แต่อย่าลืมว่าข้อมูลเหล่านี้ยังคงต้องรอการยืนยันจาก Apple อีกครั้งนะครับ